What today we come?
We come by the balls. I don't know.
<laughs> Go <laughs> ไปเลยค่ะ วันนี้เราจะมาดูกระถาง กระถางปลูกต้นไม้นะคะ นี่โห อันนี้ร้าน ร้านต้นไม้ สวยจังเลย เรามาดูกันว่าเขามีอะไรบ้างนะคะ แต่หลักๆคือเรามาซื้อกระถางเนาะจ้า มีกระถางอยู่แม่นบ่จ้า อ๋อ จ้า เดี๋ยวเบิ้ง เดี๋ยวเบิ้งกัน
Mm-hmm.
What they have this we buy พลูด่าง Beautiful. You know, I want hang.
Yes, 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 yes. We have many place for him.
Yeah.
Yes.
ก็เดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะ นี่ต้นไม้อ้าวสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะโอ้จ้า Good. They will enjoy to do like this. อันนี้แคคตัส กระบองเพชร กระบองเพชร
กระทอง
กระบองเพชร
กระบอง
สวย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  <laughs> ปลูกเองบ่จ้ะ อ๋อ คือจัดร้านงาม จัดร้านงามแท้ โอเค ไปดูกระถาง ใบจักบาทเนี่ยบุเนี่ย For cactus.
ห้าสิบห้า
Ten.
No.
Ten pieces of what?
Eleven.
อ่าฮะ
Two, four, six, five, eleven.
อือฮึ
ห้าสิบห้า Seven. เจ็ด
เจ็ด
ซิวนะก้อนหินเป็นไม้
Take video
ก้อนหินเป็นไม้
จ้ะสวยมากมาอุดหนุนได้นะคะ